มือใหม่ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ อ่ะแล้วก็วนช้อนไปทางนี้แล้วก็วนมาทางนี้ นึกออกไหมคะทีนี้แหละแป้งแป้งมันจะเลอะแล้วล่ะมันจะเลอะตั้งแต่ตั้งแต่ขวามือ ขวามือไปเลยแล้วลากยาวมาจนถึงถ้วย มือใหม่จะเป็นแบบนี้เวลา เวลาจับแม่พิมพ์ นะคะแม่พิมพ์ลำดับแรกให้อยู่แบบนี้ก่อนให้ปิดลงมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะหยอดแป้งอย่าให้เปิดอ้าเพราะถ้าเปิดอ้าเมื่อไหร่หนูปิดพิมพ์ช้าขนมหนาแน่นอนแล้วมันไม่สุก นะคะมันไม่สุกนะ เปิดพิมพ์อ้านิดหนึ่ง อ้าประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ได้ เอาที่เราไม่เมื่อยแขนแล้วหยอดลงไป หยอดลงไปแล้ว หมุนช้อนกลับมานะคะอย่าลากช้อนวน อย่าลากช้อนวนเดี๋ยวลากให้ดูลากช้อนวนลากยังไง นะคะ คือคือสอนตั้งแต่แบบ ใช้ช้อนเลย ไม่มีใครสอนคุณเรื่องการใช้ช้อนเลยไม่มีเลย นะคะคุณไปเรียนทำขนมที่ไหนก็แล้วแต่มีใครสอนคุณเรื่องการใช้ช้อนไหมไม่มี อ่ะสลับพิมพ์ก่อน นะเวลาหยอดตีแป้งก่อนตีแป้งตักบาตร แล้วก็หยอด นะคะเห็นไหมคะจังหวะที่เราเอาช้อนดึงช้อนกลับมาเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เราปิดแม่พิมพ์ นะใครดูไม่ทันดูใหม่อีกครั้งหนึ่งหนูฟังให้ดีนะคะจังหวะที่เราดึงช้อน ลงมาอยู่ในถ้วยเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เราปิดแม่พิมพ์มันถึงปิดเร็วแป้งมันถึงบาน นะคะ ถึงหยอดนิดเดียวมันก็บาน นะคะ ดูจังหวะใหม่ ตีแป้งก่อนแม่พิมพ์จับไว้เลยจับไว้แบบนี้นะคะจังหวะที่เราเอาแป้งลงเห็นไหมคะเห็นไหมคะ นะแล้วเอาช้อนออกเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เราปิดแม่พิมพ์ลงมาพอดี อย่าปิดอย่าเอาช้อนไปอยู่ในพิมพ์ และปิดช้อนไปด้วยนะไม่เอา นะคะครูคะหนูได้แล้วค่ะหนูปิดช้อนลงมาเลยนะไม่ใช่นะดูทุกวันอ่าเทคนิคใช่ใช่ อันนี้อันนี้อันใหม่พี่พอลีอันนี้อันใหม่ นะคะไม่มีใครสอนเรื่องการใช้ช้อน แต่ หนูดูให้ดีดูให้ดี ถ้า ถ้า เราเป็นมือใหม่มือใหม่ส่วนมากอาจจะเป็นแบบนี้ มือใหม่ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ อ่ะแล้วก็วนช้อนไปทางนี้แล้วก็วนมาทางนี้ นึกออกไหมคะทีนี้แหละแป้งแป้งมันจะเลอะแล้วล่ะมันจะเลอะตั้งแต่ตั้งแต่ขวามือ ขวามือไปเลยแล้วลากยาวมาจนถึงถ้วย มือใหม่จะเป็นแบบนี้ไปหัดมาใหม่ นะคะดูไลฟ์สดอ่ะมันจะชัดเจนหนูไปหัดมาใหม่ มือใหม่จะเป็นแบบนี้ เนี่ยให้ดูมือใหม่นะหลายคนเป็นไหม นะคะใครเป็นยอมรับมา นะคะ มือใหม่จะเป็นแบบนี้เนี่ย หยอดลงไปแล้วก็ลากพอลากปั๊บมันจะอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมคะแป้งมันจะปลิวแล้วล่ะ แป้งมันจะหกแล้วหนูก็ลากกลับมาแบบนี้ ถูกไหมคะ นะถูกไหมคะถูกใช่ไหม นะคะเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะคะแล้วถ้าไม่เข้าใจ save ไว้ save คลิปไว้ นะคะแล้วย้อนกลับไปดูว่ามือมือเราอยู่ตรงไหนจังหวะเราอยู่แบบไหน นะคะ อ่ะ ที่ถูกต้องก็คือ หยอดแป้งเห็นไหมคะแล้วดึง ดึงช้อนมาดึงช้อนลงมาที่ถ้วยให้หนูดูว่าถ้วยมันอยู่ตรงไหน นะคะถ้วยอยู่ตรงไหนถ้วยอยู่ตรงหน้าเราเวลายืนให้ยืนตรงถ้วยอย่าไปยืนฝั่งนี้ซ้ายทีขวาทีไม่เอาหนูจะเหนื่อยมากใครที่ยืนซ้ายทีขวาทีจะเหนื่อย เหนื่อยกับการวิ่ง วิ่งไปเปิดพิมพ์มันจะเหนื่อยลองดูนะคะใครที่ยืนตรง การพิมพ์ เหนื่อย เวลายืนยืนตรงถ้วยแป้งแล้วให้หันตัวให้หันตัวแค่นั้น หันตัวเองหันซ้ายหันขวา นะคะอย่าไปยืนตรง การพิมพ์ ครูคะทำไมครูทำการพิมพ์มายาวลองทำสั้นดูนะคะลองทำสั้นดูทีนี้ร้อนนะคะมันร้อน นะคะ การพิมพ์ต่อให้ยาวกว่านี้ถ้าหนูยืนผิดที่หรือการพิมพ์ต่อให้สั้นกว่านี้ถ้าหนูยืนผิดที่หนูก็เหนื่อย หนูก็เหนื่อยต่อให้เขาสั้นกว่านี้ก็คือเหนื่อย นะคะการพิมพ์ความยาวคือ คือก่อนที่จะเป็นพิมพ์ ครูบอกเลยตรงนี้ลองมาก่อนต้องลองก่อน พอลองปั๊บให้ช่างผลิตเลย ถ้าไม่ได้คุณเอากลับไปใหม่ ถ้าไม่ได้ช่างเอากลับไปใหม่ นะคะเพราะมันไม่ได้ช่างต้องเอากลับไปแก้ให้เราใหม่แต่พอได้ปั๊บ คุณเอามาเลย นะ การพิมพ์ไม่เกี่ยวสั้นยาว มันจะได้ระดับมันจะได้น้ำหนักพอดี นะคะการพิมพ์เขาวัดมาทุกการ แม่พิมพ์จะเอ็นซ้ายเอ็นขวาจะไม่ตรงกัน นะคะถ้าตรงกันเส้นมันชนเส้นแล้วขนมมันขาด นี่คือเหตุผล นะคะนี่คือเหตุผลนะ